ครับวันนี้พบกับพวกเราแก๊ง
สามหัวไชเท้า
สามหัวไชเท้า ผมหัวไชเท้าที่หนึ่งเอกพันธ์ทรงวิเชียรเอิร์ธครับ
พี่หัวไชเท้าที่สองปวีณาข้อทารินอ้อมค่ะ
ผมหัวยาวที่สามเทียเทพนุ่นขาวครับทีครับ พี่อ้อมครับวันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ
อยากรู้ใช่ไหมคะวันนี้พี่จะพาเพื่อนๆมาทำอะไรกัน วันนี้พี่จะพาเพื่อนๆมาดูการทดลองเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ค่ะ
การทดลองแรกเราจะทำอะไรกันครับพี่อ้อม
การทดลองแรกนะคะ เราจะทำน้ำเจ็ดสีกันค่ะ เราจะทำให้มันแยกเป็นชั้นๆนะคะ เราจะไม่ให้มันรวมตัวกันค่ะ ธีรเทพคะหยิบแก้วให้พี่หน่อยค่ะ นี่นะคะเราจะมีแก้วหนึ่งใบนะคะ น้ำเจ็ดสีนะคะ จะเกี่ยวกับเรื่องของความหนาแน่น จะเกี่ยวกับเรื่องของความหนาแน่นนะคะ ขั้นตอนแรกคะพี่เอิร์ธอันนี้คืออะไรคะ
น้ำผึ้งนะครับเราจะใส่น้ำผึ้งไปก่อนนะครับ เทลงช้าๆนะครับ เดี๋ยว ครับ มัน เท อันนี้เราเทแล้วมันมีความเข้มข้นนะครับเราจะเอาในขวดเทแทนนะครับ
ท่าทางเข้มข้นขึ้นนะครับ
น้ำผึ้งกินได้นะครับ น้ำผึ้งมีรสชาติยังไงครับ ตบมือเก่งกันจังเลย ครับ
ค่ะ หลังจากที่เทน้ำผึ้งเสร็จแล้วนะคะ เราจะเทอะไรต่อคะพี่เอิร์ธ
ต่อไปนะครับเทกีซาลีนครับ เราจะ กีซาลีน กีซาลีนคืออะไรครับพี่อ้อม
กีซาลีนนะคะ เป็นของเหลวที่ใช้ในการทดลองเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นะคะ จะมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำมันนะคะ ลองสังเกตนะคะ จะมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำผึ้งนะคะ เพราะว่ามันจะแยกชั้นกันมาอยู่นะคะ
เห็นไหมครับน้องทีมตอนนี้มี2ชั้นแล้ว
เห็นแล้วครับ แล้วยังมี อีกชั้นหนึ่งไหมครับ
อันที่สามค่ะ คืออะไรคะพี่เอิร์ธ
น้ำยาล้างจานนะครับ ยี่ห้อปิ่นโตครับ
เพื่อนๆรู้จักน้ำยาล้างจานไหมคะ วันนี้ มีโครงงานเห็นแอบเห็นบางห้องทำเกี่ยวกับน้ำยาล้างจานด้วยใช่ไหมคะ
เอาใครรู้ตัวห้องไหนทำโครงงานเกี่ยวกับน้ำยาล้างจานยกมือครับ ยกสูงๆครับ สูงอีก สูงอีก
ค่ะ อันที่สี่นะคะ จะเป็นน้ำกับผสมน้ำผสมกับสีนะคะ
เทช้าๆนะครับไม่งั้นจะกองรวมกันนะครับ
อันต่อไปนะคะจะเป็นน้ำมันค่ะ
ต่อไป น้ำมันพืชครับเอาไว้ทำอาหาร
และอันสุดท้ายนะครับ คือแอลกอฮอล์นะครับ
วิธีขวดแอลกอฮอล์ครับ แอลกอฮอล์เอาไว้ทำอะไรครับ โอ้โหเก่งกันอีกแล้วตบมือครับ ตั้งแต่อยู่โรงเรียนมาไม่เคยเจอใครเก่งเท่านี้เลยครับ
นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วครับ
เห็นไหมคะว่ามันจะแยกชั้นกันอยู่นะคะ ตามสีของระดับ อันนี้จะเกี่ยวกับเรื่องของความหนาแน่นนะคะ สารแต่ละอย่างจะมีความหนาแน่นที่แตกต่างกัน